มาม่าเซเว่น
ค่ะหลังจากนะคะที่นักตบเส้าหลินหุ้ยนะคะแพ้นะคะวันนี้เขาขอล้างตาค่ะ แล้ววันนี้นะคะ อาจารย์ต้องเสื่อมได้มาปลุกได้มาเสกคาถาให้ต่อกระหม่อม อ่ะดูภาพค่ะ
เอาไม้ เอาไม้
หยามกันสุดฤทธิ์นะคะ
ไม่ใช่ยืนฉี่ใส่ได้ล้างมนต์ดำ
เอาละเขาล้างตาแล้วค่ะเชิญชมค่ะ
มันอยู่ที่ฝีมือมันไม่โอ้โหคุณทรงคุณสายหรอก
เห็นไหมของเขาดีจริงของเขาดีจริง
ของดีจริง
เอายังเนี่ยเอาแล้ว
เอาแล้ว10-0แล้วเนี่ย
ลูกเมื่อกี้ลงออกแต่ว่าลูกยากให้ไปเลย5 ลูก
โอ้
นัดแรก
1-0 1-0
นักตบก้นนอน พี่ตบก้นเยอะๆจะได้ดูสวยๆ
ของเขาดีจริงของเขาดีจริง
เฮ้ย
ดำมนดำ
เฮ้ย อาจารย์ต้องเสื่อม ของเขาดีจริง
เรียกสตรีเยอะเลย อันนี้มันต้องเดี๋ยวเอาไปขึ้นคลิปที่เขียนข้างล่างสตรีมีครรภ์อะไรต้องให้ระวังอย่าร้องทัก
เอาละ
โอ้ยของเขาดีจริงโอ้โห
เอาละนัดล้างตามานัด
เฮ้ย มันจะเอาเปรียบไปเดี๋ยวเอาของออกอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยมึงเอาฝีมือมาเข้ามาไม่ต้องของออกหรอก
อ๋อ
ตอนนี้นะคะนักตบเจ้าหลินหุ้ยได้เอาออกแล้ว
เอาอะไรออกวะ
เอา
แม่ออกแล้ว
อ๋อคือว่าเดี๋ยวเขาจะไปเอาออกที่เอาอีก
กูว่าแล้วมึงเอาเข้ามาเถอะ
เนี่ยเดี๋ยวเล่นเหนื่อยเหนื่อยเขาก็ไปเอาอีกกันละ
4-1
เห็นไหมเอาของออกแพ้เลย เอาละเอาของกลับมาพี่เตะด้วยนะไม่งอ เขาโกรธมาก นั่นไงพี่ตามมาพี่ตามกลับมาลูก
ไปแล้วไปแล้ว
มึงจะเป่ากันอีกรอบไหม
ไม่เป่าไม่เป่า ไม่ผมไม่ใจของผม
เพื่อพลิกเน็ตพลิกเน็ต
เห็นไหม ถ้าเจ้าเชื่อมั่นพลังจิตของเจ้า
เอาตูดงามๆแล้วค่ะหนึ่งสองแล้วตูดงามๆ
อะไรนะ เอาอยู่มา โอ้โห ถ้าโยนไม่เข้า
12 12
โอ้โห
5-4
ลูกรอดขาเลยเมื่อกี้
รอดด่างแต่ว่า 3ลูก
เฮ้ยทุกคนตอนนี้พี่แพ้ค่ะ
พี่บอลตามอยู่ลูกหนึ่งนะ
นั่นไง
เรียบร้อย6-4
นั่นไง
6-4เท่าไหร่
ไอเอสตะวันลำไรแล้ว
วันนี้พี่เอสนอนหลับอ่ะ
6-5
โอ้พี่เอส เดี๋ยวพี่เสียภาพเราไม่เอา ตบ โอ้ย นั่นไง
7-5
เฮ้ย
จะเฮ้ยทำไมวะกูตกใจเลยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยพี่ ละ
เอาเลยเอาท่าเลยเอา นี่ ลูกตบซอกแร้มึงเจอ อะไรอะไรก็อะไรกันอ่ะ เฮ้ย
7-8
อะไรรับทำไมรับทำไมรับทำไมอ่ะ
อะไร
เอาไม่รับก็เสียแต้ม
เอาต้องรับเสีย
7-9
ไอ้เหี้ย
8-9
โอ้ยทำไมอ่ะชอบโวยอ่ะ
8-10
แค่ลายนะลาย
อะไรอะไร
90
ไอ้นี่งงสกอร์
9 9
เฮ้ยใช่เหรอ 80เปล่า
ถูก 90 90 91
กองเชียร์เริ่มใจคอไม่ดีเมื่อกี้ยังเสียงดังอยู่เลยอ่ะ
90
เฮ้ยเสียงดังหน่อยกองเชียร์เอ๊ะขอเสียงกองเชียร์มึงหน่อยดิ
ขอเสียงหน่อยครับ
โอ้เสียงเหมือนไม่ใช่เมื่อกี้เลยเมื่อกี้
เงียบมาก
โอ้ 92
ไปเอาของ
อยู่ทางนี้นะหาลูกไม่เจอเลยนะ
10-12
ติดเก้าอี้อ่ะ
คนอี
โอ้โห
โอ้ยโดนของ
ตีเลยเนี่ย10-13
นี่ก็เป็นแบบแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยช่วยเชียร์กูหน่อยดิช่วยเชียร์หน่อย
ไม่เชียร์แล้วเอาของกลับคืนมาหมดละ11-13
เฮ้ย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 
พี่ต้องนั่งเฉยๆไม่หรอก
11-14 match point ครับ match point
เสียตีดิ
เดี๋ยวบอกเพื่อนด้วยแมทพอย
match point ครับ match point ครับ
แมทพอย
เฮ้ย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 รับทำไม
ไม่ออกแล้วออกแล้ว
เฮ้ยรับทำไมอ่ะ
12 14 12 14
เดี๋ยวจะเพิ่งครับ
เฮ้ย
12 14
โอ้ยน่าจะกระโดดถ้ากระโดดเมื่อกี้ลงนะ
ไม่ไหวไม่ไหว แย่ว่ะแย่ว่ะ
แป้งพูดอะไรหน่อยดิแป้ง
เกม
ขอด้วยว่าแพ้อีกแล้ว
ใช่มั้ง
มึงจะยืนทำไมแพ้แล้วพอ เราจะกลับบ้านกันแล้ว อาจยอมรับซะบ้างความพ่ายแพ้ เฮ้ยมึง
แพ้ชนะ
ของอยู่กับตัวก็ดีอยู่แล้วทำไมทีบตกด้วยนะ
แพ้ เป็นท้าไงเรา
ชนะเป็นอะไร
รุด
ทำไม โถ่ยมึงงอนกู อยากแบบว่าจะไปเข้าโรงเรียนไงเขาบอกว่าจะได้เรียนรู้ความพ่ายแพ้ แต่ว่าแบบไม่รู้โรงเรียนไหนสอนความพ่ายแพ้ให้บ้าง
อย่าเล่นมุกค่ะทุกคน
อะไรนะ อย่าเล่นมุกไอเอส
มุกต้อง
อ้าว อาจารย์นั่งนิ่งเลยลูกเราโอ้โหลูกศิษย์แพ้ที่ไม่รู้จักเอ้ยคุณพี่รู้พี่ทำคุณใส่ให้ไม่ใช่เหรอ
โอ้ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอพี่มันเรียนเป่าอะไรเงี้ยไม่ใช่
โอ้ยคน
ไอ้ย่า
ฮัลโหล
อ้าวพิธีกรไม่พูดแล้วเหรอ เมื่อกี้ยังเห็นละลิกละลีอยู่เลยนำ3-0 4-0มีความสุขกันใหญ่เลยอะเอาเลยเว้ยแพ้แล้วเว้ย
ก็นึกว่าจะแก้มือได้
เรา
หน้าใหม่หน้า
หน้าอีกแล้ว
บี พอเหอะมันอายไง
อายอ่ะบีพอ
เดี๋ยว เกงเข้าวินนาดา
นี่หันกางเกง
ไม่เอาพี่ไม่เคยทำอะไรน่าเกลียดงั้นหรอก
เหรอคะพี่ไม่เคยทำอะไรน่าเกลียดนะคะ1 2 3